สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว iPad Gen 9 หรือว่า iPad รุ่นที่ 9 นั่นเองนะคะ จะมารีวิวแบบคร่าวๆนะคะ สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นเลยก็คือราคาค่ะ เปิดตัวมาในราคาที่ย่อมเยามากค่ะ อยู่ที่ประมาณ 11,400 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาย่อมเยาแล้วก็มาพร้อมประสิทธิภาพที่ได้รับการพัฒนาจาก Apple ด้วยนะคะ การเปิดตัวนะคะ รุ่น Wi-Fi ความจุ 64 กิกจะอยู่ที่ 11,400 บาทนะคะ ความจุ 256 กิกจะอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะ รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะคะ ความจุ 64 กิกจะอยู่ที่ 16,400 บาทนะคะ ความจุ 256 กิกจะอยู่ที่ 21,900 บาทค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะมีด้วยกัน 2 สีนะคะ ได้แก่สีเทาสเปซนะคะ สีที่ 2 ก็คือได้แก่สีเงินนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ Retina Display นะคะ ขนาดก็จะเป็นขนาด 10.2 นิ้วค่ะ จะเป็นแบบ True Tone นะคะ ให้การแสดงผลสีสันที่แม่นยำตามสภาพแบบ Real Time นะคะ เพิ่มความสบายตาในการใช้งานให้มากขึ้นค่ะ และรองรับการใช้งานปากกา Apple Pencil 1 นะคะ ขนาดหน้าจอนะคะของ Gen 9 ก็จะเท่ากับ Gen 7 Gen 8 เลยนะคะ ใครที่กำลังจะติดฟิล์มหรือว่าหาเคสมาใส่ก็คือสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะ สำหรับตัวกล้องนะคะ กล้องหลังก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าก็จะเป็น 12 ล้านพิกเซลค่ะ ลำโพงนะคะก็จะเป็นสเตอริโอเดี่ยวนะคะ แบตเตอรี่นะคะ รุ่น Wi-Fi เล่นเน็ตสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะ ถ้ารุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะคะ เล่นเน็ตสูงสุดจะอยู่ที่ 9 ชั่วโมงค่ะ ต่างกันแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ การเชื่อมต่อนะคะ Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi 5 Bluetooth จะเป็น Bluetooth 4.2 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะรองรับสัญญาณ 4G นะคะ ก็คือยังไม่ถึง 5G ค่ะ การปลดล็อกนะคะก็จะเป็นการปลดล็อก Touch ID นะคะผ่านปุ่ม Home เนี่ยค่ะ ตัวนี้สำหรับ CPU นะคะ CPU ของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น CPU A13 นะคะ อัปเกรดชิปขึ้นจากรุ่นเดิมที่ใช้ A12 กลายมาเป็น A13 ค่ะ ทรงพลังขึ้นถึง 20% เลยนะคะ จะทำให้สามารถทำงานได้หลายอย่างแบบไม่มีติดขัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งรูปภาพ การตกแต่งข้อความ ตัดต่อวิดีโอเล็กๆ น้อยๆนะคะ หรือว่าจะเล่นกราฟิก 3D นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัว iPad Gen 9 นะคะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าวัยทำงานที่ไม่ได้ทำงานหนักๆเกินไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อ iPad นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะซื้อรุ่นไหน หรือว่ายังไงนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับ iPad Gen 9 นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ